ไปรีวิว
เปิดกล่องเลยครับ
นะ
มีอะไรมาให้บ้างโอ
หก้ มันตกอ่ะ
เราเขย่าเมื่อกี้ไง มาอย่างนี้เหรอ มีอะไรบ้างเพื่อนแนะนำนี่มีอะไรบ้าง
อันนี้คือที่จับครับ
เราโชว์ที่อันนี่อะไรสายชุด
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องเบเบกันครับ
สวัสดีครับ ได้เบเบดมาครับสั่งมาจากต่อครับผม โยมหมุนหมุนหมุนเพื่อนโชว์กันหมุนหมุนหมุนกล่องโชว์กัน โอ้ดีครับ
อันนี้นับได้12
นี่สั่งมา ส่งมาตรงปกนะครับ
ไม่เป็นไรครับไอ้
ส่งมาตรงเหมือนที่เขาโชว์ในวิดีโอเลยเนาะ
สับ ไม่ใช่
มีที่หิ้วด้วยครับผมนี่ วิธีแกะก็คือพี่โอ แกะนี่แกะนี่
อะไร
แกะทางออกนี่ที่เราเคยแกะนี่อันนี้ได้ แกะนะครับแกะกล่องโชว์นะครับ
ติดแล้วนี่
นี่ดึงให้ เดี๋ยวครับโอ้แกะได้แล้วครับผม นี่ครับกล่องเขา Thunder Gyro X
นี่ก็ไม่ยัง
แกะกล่องเลยป่ะมีอะไรบ้างข้างใน
ไปรีวิว
เปิดกล่องเลยครับ
นะ
มีอะไรมาให้บ้างโอ
หก้ มันตกอ่ะ
เราเขย่าเมื่อกี้ไง มาอย่างนี้เหรอ มีอะไรบ้างเพื่อนแนะนำนี่มีอะไรบ้าง
อันนี้คือที่จับครับ
เราโชว์ที่อันนี่อะไรสายชุด
นี่ครับอันนี้คือตัวนี้ตัวสี
อันนี้แนะนำให้พี่แนะนำ มีตัวอะไรมาให้บ้างครับ
อันนี้วิสาร้อนครับตอนช่วงแรกๆมันดังมาก
ปีศาจร้อน ได้มากี่ตัวปีศาจร้อน
ได้มา2ตัวครับ
สองตัวเลย
ไอตัวนี้ไนท์ชิลครับได้มา2ตัวอันนี้จำชื่อไม่ได้ครับ แต่รู้ชื่อว่ามันเป็นไอตัว VX 000002นี่ครับ
ให้มา8ตัวเลย ที่ชุด2อันเหรอ
ใช่
แล้วก็ด้ามจับแล้วก็มี
แล้วก็มี
บิดให้
บิดแถมมาด้วย
มีสุ่มให้4ตัว แล้วสายชุดอยู่ไหน
ใส่ชุดเดี๋ยวมันอยู่ใต้นี้หรือเปล่ามันเปิดได้ไหม มีไหมตี้
โอ้อยู่ข้างล่างมีสายชุดด้วย ไหนโชว์โชว์ชันดิ มีบิดแถมให้ด้วยนะครับ อย่างเท่อะ ราคาหลักร้อยครับ ราคาไม่แพงชุดนี้
นี่ครับอันนี้คือบิดที่เราจะได้มา
ไม่เกิน3ใบแดงได้มา8ตัวเลย สุดยอด เราจะใช้แข่งกับของ PBO ครับของแท้ PBO เจอกันเราโอ้ ใช่จริงด้วย
โอเคโอเค
นี่ครับมาดูของแท้ครับ
นี่ของแท้ครับพี่โอของแท้จากญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
พอดีพี่พีโอทำแกะกล่องรีวิวแล้วนะครับดูในช่องพี่พีโอได้ ช่องพี่โอชื่อช่องอะไร
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
นะ ชื่อช่องจำไม่ได้โอเค โอเคไอริน พี่ไอรินบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอเค ชอบไหม
ชอบ
จะสั่งมาเล่นเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดคอนเทนต์อีกว่าของเทียบของแท้คู่แข่งกันใครจะชนะครับ
มาไอรินระหว่างมาเริ่มเลย
ครับวันนี้เราจะมา
แข่ง
ทดลองแข่ง เบย์เบลดอันนี้ของแท้ครับพี่โอสั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ พี่โอทำแกะกล่องมาในช่องพี่โอแล้วครับชื่อช่องว่าพี่โอไง ใน TikTok นะครับ นี่ของแท้มีอะไรบ้างแนะนำ
ดาบาเตอร์ครับฟินิกวิงแล้วก็คาโบดากูนเอ้ยโคโบดากูน
โชว์บินโชว์บินหน่อยโชว์บินหน่อยโชว์บินหน่อย โชว์บินหน่อยแล้วก็อลินได้ของเทียบมา
นี่ครับ
อลินได้ของเทียบมาตัวนี้ที่เราแกะกล่องมา28ตัวครับ เราจะมาแข่งกัน พร้อมยัง อลินฝั่งนี้สิลูกอลินยืนฝั่งนี้ลูก
ไอรีนเอาตัวอะไรมั่ง
อลินยืนฝั่งนี้
นี่ครับเราเอาตัวนี้ตัวนึงครับ
โอเคเลือกเลยให้ลินเลือกเองเลย
ตัวอะไรอีกตัวอะไรอีกดานซอสครับ
นับพี่โอนับ ready
3 2 1 go
ครับอุ้ยโอ้โหของแท้ซัดของเทียบกระเด็นแล้ว รอบแรกพี่โอชนะ2แต้ม
ไอริน
นี่เก็บอยู่ที่2คะแนนครับ โอ้อยู่ของแท้มันแรงจริงเว้ย ของแท้มันแรงจริงนะครับพี่น้อง ไอ้รอบที่2ครับ ไอลินใช้ตัวอะไร
ไอรินใช้ไน
พี่โอใช้วิธีฟินิกวิ่ง นับพี่โอไอลินดึงแรง
3 2 1
ดิฉัน เสมอกัน over finish ครับ
สองเท่า
2เท่าครับไอ้นินใช้มือ ไอ้นินของเทียบก็ชนะได้ครับ
เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วไอ้ตัวนั้นมันเก่ง
เฮ้ย
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัว
ชื่ออะไรชื่ออะไรดูสิ
ไนชิว
อุ้ยไหนชิวครับไหนชิวของเทียบสามารถชนะฟินิกวิงได้ครับผม อีกตัวหนึ่งลินใช้ได้โชว์เบรกก่อน โชว์เบรกนี่อะไรพี่
ลินเชวัน
ลินอะไร
ไอของไอรินของไอรินไอ
อ๋อใช่ตัวเดิมเหรอ
ไม่ไอรินใช้ตัวนี้ไอตัวนี้สีทอง
นี่ตัวอะไร
จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้
พี่ใช้ตัวอะไร
ดาบัตเตอร์
ดาบบัตเตอร์ของแท้ครับเจอกับของเทียบ
260แล้วก็ โลลับ มา
ดินดึงแรงๆนะแรงๆกัน
3 2 1 go
สูสีครับสูสีครับ เฮ้ยสูสีครับ สูสีครับ สูสีครับ ไอริช finish นะ spin finish
ไอริน ไอรินไอริน
ไอริน 3แต้มพีโอ2คะแนน เลือกมาอีกตัวหนึ่งครับ ได้4แต้มของชนะนะครับ พีโอเชิญตัวอะไรตัวอะไร
โคโบดากูนะ
โคโบดากุลไอรินอะไร ตัวอะไร
ไนชิว
ไหนชิวอ้าว
แม่เก็บเบเบได้ใช้ก็ได้เดี๋ยวก็ใช้อีก
3 2 1 go
เอาเดี๋ยว ไอ้นี่นำอยู่ครับถ้าไอ้นี่ชนะก็คือชนะเลยนะครับ
3 2 1 go
ไอ้นี่นำอยู่3-2ถ้าไอ้นี่ชนะก็คือได้แชมป์ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยดูสูสีครับสูสีครับ สูสีสูสีสูสีใครจะหมดแรงก่อน ใครโอ้ไอ้นี่หมดแรงก่อน
สามเท่า
3 เท่าเฮ้ยเสมอ
เอ้ย สามเท่า ไม่เอาใหม่
เรานี่เสมอใหม่ ยังอยู่3-2อยู่เมื่อกี้มันหยุดพร้อมกัน
เอาใหม่อาลีนเอาใหม่
เลือกทำไมเลือกทำไม เลือกตัวแรง
ไม่เอาใหม่เอาใหม่เลือกตัวเก่าได้
เรียนตัวไหนแรงเมื่อกี้เนี่ย ตัวที่เก่งพี่ว่าเก่ง ไงชิวอ่ะเฮ้ยตัวสีน้ำเงินตัวเก่งอ้าว3-2นะครับ
มา
ถ้าไอ้นี่ชนะคือได้ชนะไปเลยนะ
Lady first
อ๋อถือดิ ไอ้ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
อาลีนเอานะอ่ะ 3 2 1 go
อ้าวพี่โอ
ได้หนูได้สี่แล้ว
อ๋อพี่โอชนะไปเลย พี่โอใช่อะไรนะ over finish ครับพี่โอนำไปเลยชนะไปเลย4-3นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
นี่หมุนเสื้อคนได้
จับมือกันจับมือกัน
ไม่พ่อนี่หมุนเสื้อคน
พี่โอจับมือกัน
ตอน
ได้
ที่หนูไปแข่งว่าจะไม่จับมือกันนะที่เขาจะชน
ชนมือชนมือกันนะจบเกมแล้วชนมือกัน ลินชนมือกัน
ลิน
จบเกมแล้วชนมือ จะดีทำดีทำดีทำดี โอเคครับ สนุกมากเลยเราสนุกไหม
แอนโน